คนนี้
อะไรนะ
ตังค์ซื้อกี่คนนะ
เหลือ100 เดียว100 เดียวซื้อพอไหม
ไม่พอเอ้ยเกือบอีกสัก200อ่ะ
แต่ว่าเนี่ยเอาไปซื้อเป๊ปซี่แล้วเหลือ40
ไม่พอแล้วพี่คิดว่า
ถอดเสื้อไปขายสิ เสื้อตัว900น่ะ ถอดดิ
ไม่ได้
ทำไมอะ
เมียซื้อให้
ทำไมต้องพับขากางเกงด้วยอะ
ขายาวอะ ยาวเกิน
ทำไมถึงเลือกมาเป็นช่างมีเนียมอะคะ
ฮะ
ทำไมถึงมาเป็นเลือกมาเป็นช่างอลูมิเนียมคะ
เท่ดีอะ
แล้ว ช่างอลูมิเนียมกับช่างกระจกนี่เหมือนกันไหมคะ
เหมือนกัน เจ้าเดียวกัน
คือใส่งานเดียวกันใช่ไหมคะ แล้วช่างเหล็กอะ
ก็คือเดียวกัน
เครื่องตัดเหล็กอะเนี่ย อัธยาชอบว่าอะไรนะ อัธยาชอบว่าเอาเครื่องตัดเหล็กออกดิ ไม่ใช่
ไม่ได้ซื้อกันเล็ก ตัดได้ไหนอะไรกัน
ทำไมอ่ะมันเป็นคำอะไรกับคอรหาเนี่ยคะ
ตัดเนียม นี่นะ ทำล้อเลื่อนไปแล้วเวลานั้นโมโหก็เลื่อน
ใช่ไหมเอาดีๆ
นี่ไง
เอ้าไม่ต้องยกแล้ว
เออมาพักนี่ก็ยกเลื่อนเลย
เอาเศษมิเนียมไปขาย มีคนติดต่อมาในแชทว่า รับซื้อเศษมีเนียมนะครับ พี่ไอ้ถ้าเอาพวกนี้ไปขายกี่บาทเนาะ
หลายหมื่น
เออ
เฮ้ยอย่า
เอออยากได้ iPhone ใหม่
ห้ามขาย ไม่ทำงานได้หลายบาทป่ะ ขายไปเศษเล็กๆนี้ ที่ดูเส้นหนึ่งก็800-900อ่ะที่ดูกี่เส้นอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่า รางบานเลื่อน
เออ
นี่ อันนี้เรียกว่า เส้นกลางมุงลวด
คิ้วลอยเทหรอก
ฮะ
คิ้วลอยเทหรอก
อะไรนะ
คิ้วลอยเท
คิ้ว
คิ้วลอยเท
คือเราเทคืออะไรวะ
ก็เป็นชื่อมันนะ ไม่รู้เหมือนกันใครตั้ง
อันนี้คือ กลางมุ้ง
สุดท้ายสามคนนี้ นี่ตัดตรงนี้
อันนี้คืออะไร
พี่ว่าที่กลางมุ้งเหมือนกัน
น่ะเห็นไหม กางมุ้งสีกางมุ้งอบขาวใช่ไหม นี่กางมุ้งอบขาว นี่ อันนี้ก็คือ กางมุ้ง ลวด เนี่ย ใช่ไหม
ฮะ
กางมุ้งลวด
อ่า
อันนี้ พายอะไรอ่ะ ฮะ
ฮะ
พายเออร์เหรอ
เอออะไร
ยี่ห้ออะไร
อ่าทีนี่ไง
พรีเมียร์
ไพเออร์เพอเออร์เลย โอ้
เออไม่ยุ่งละ
อ่า ไพเออร์ไพเออร์บริษัทมันตั้งผิด
ไม่ใช่ทางไอ อันนี้คือ อันเนี้ยมันจะต้องแบบ อยู่ข้างๆอ่ะ ใช่ไหมคะ
เหมือนพี่ใช่ไหมที่อยู่ข้าง
เอา หรือเหมือนแอปไหมที่อยู่ข้างบนอ่ะ ว้าย
ๆฮะ
เหมือนแอปไหมที่อยู่ข้างบน
อืม
ดูนะคะ ซื้อเสื้อให้นะคะดู กางเกงนะ แล้วพอฉันตื่นมาเจอสภาพนี้คือแบบว่า เพื่อ จะต้องถามว่าเพื่อ ตัดยังไงนะตัดยังไงนะ บอสบอกว่าตัดยังไงนะ
ตัดปื๊ดตัดชึบชึบ
ไม่ใช่
ตัดไง
ตัดแจ๊ส
ตัดแจ๊ดแจ๊ดแล้วก็แจ๊ดแจ๊ดเดินไปเดินมาแล้วก็แจ๊ด
อันนี้คืออะไรเนี่ย
กล่องเจ็ดแจ็คสัน
กล่องกุญแจ
กล่องไมเคิล
กล่องกุญแจ
กล่องไมเคิลแจ็คสัน
กล่องกุญแจ
อ่ะกล่องแจกล่องแจอ่ะ เอายามัดดิ เอา มัดทิ
อันนี้นะคะคือช่างที่เก่งที่สุดใน Pranburi นะคะ
โอ้ยจะพูดยังไงอายเขาเอายาเอา อี มันมีกระกาวอยู่อะตรงเนี้ย ไหนวะ
คุ้นๆว่ะ
เออ พูดกระแทกดูไหมวะ
นี่นะคะ ตัดเลยนะตัดยังไงนะบอกทำท่าไงนะ
แจ๊กแจ๊ก
ทำท่าด้วยทำท่าด้วย
แจ๊กแจ๊ก ให้บอยบอก
บอสไม่คุยบอสเดินหนีแล้ว
เดี๋ยวก็คุย
ไม่คุย
เดี๋ยวก็คุย
เขาไม่อยากยุ่ง
ก็บอกอะไรอยากยุ่งอะไร
เขาไม่อยากยุ่งกับพี่อ่ะ
มา
เฮ้ยทำแบบนี้ให้หน่อย
ทำแบบไหน
ทำแบบเนี้ยเพราะว่าจะทำเป็นแบบกล่องใส่บิล ซื้อบิลอะไรมาก็ใส่ไว้ในกล่องอ่ะเดี๋ยวจะมาเช็คเอง ถ้าใครมันตุกติกนะ
เอาในห้องมาดิกาว
ถือไว้
โทรหาบอย
ถือไว้ ตามมาค่ะเอ้าตามมา
อ้าว
เฮ้ยไม่ต้อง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  เดี๋ยวถือ ลืม เอ้า
เอาสีเหลือง
ไม่น่าทักผีอะไหนอะ
อ่ะคือ
โอ๊ย
เจ็บมืออยู่
โอ้ทำไมอะที่เมื่อคืนใช้มือ
ฮะ
กินก๋วยเตี๋ยวไหม
ไปตามมาให้พี่หน้าเบื่อดิ
ฮะ
ตามให้พี่หน้าเบื่อนะก็พี่ติดผมด้วย ตามบอล
ชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวตรง
ตัวบอลน่ะ
ชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ รีบใช่ไหม
เขารออยู่ไอ้ภูมิน่ะ
นี่ค่ะน้องสาวอ้าว น้องสาว เออไม่งอนก็ไม่ต้องมาคุยอีกนะ
ใครวะ
พี่ตาพร
ทำไม เดี๋ยว
ไม่ต้องมาคุย
มา ไม่รักแล้วเว้ย
อันนี้ทำเองเหรอ
ฮะ น่ะทำเองสิ
ทำไมไม่เห็นจะทำให้ในบ้านอะไรแบบนี้มั้งวะ
เขาจะเอาอะไรบอกพี่ดู ฮะ
ไปเลยไปรำคาญ
ได้